ถ้าเราไม่ทักเขาก็ไม่คุย สุดท้ายแล้วจะได้ไปต่อหรือว่าเราต้องหยุดอยู่แค่นี้ เรามาดูกันนะคะไพ่จะบอกคุณว่ายังไงบ้าง ถ้าเราไม่ทักเขาก็ไม่คุย สุดท้ายเราจะได้ไปต่อหรือว่าเราต้องหยุด ได้ไพ่แปดไม้ ในความสัมพันธ์จะมีอยู่ฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เป็นฝ่ายส่งข้อความหาเขาอยู่ตลอดเวลา เป็นฝ่ายส่งข้อความทักทายก่อนตลอดเวลา นะคะ เป็นฝ่ายที่พยายามและอดทนในความสัมพันธ์มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ไพ่ควีนดาบ ในตอนนี้ดูเหมือนว่า กำลังเริ่มคิดเริ่มตัดสินใจ นะคะ มองความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ว่าทำไมเราต้องเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว ทำไมเราต้องชัดเจนและจริงจังอยู่ฝ่ายเดียว ทำไมเราต้องลงมือพยายามอยู่ฝ่ายเดียวด้วยในตอนนี้ ในขณะที่ไพ่สี่ถ้วย เขาเพิกเฉย เขาเมินเฉยกับสิ่งต่างๆ ที่เราพยายามในความสัมพันธ์ เขาแทบจะไม่ได้ใส่ใจ เขาแทบจะไม่ได้สนใจใยดีความรู้สึกเราเลย ความสัมพันธ์ในการพูดคุย บางครั้งเขาอยากตอบเขาก็ตอบ เขาไม่อยากตอบเขาก็เงียบนะคะ อ่านแล้วเขาก็ไม่ตอบ อ่านแล้วเขาก็นิ่ง ถามอะไรไปเขาก็นิ่งอย่างเดียว นะคะ เหมือนกับเขาพยายามแสดงออกอย่างชัดเจนและโจ่งแจ้งมากว่าไม่อยากคุยนะคะ ตอนนี้ตัวเราเองเราก็กำลังเริ่มที่จะคิดแล้วนะคะ เริ่มที่จะถามใจตัวเองละว่าเราจะจัดการยังไงดีนะคะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะไปคะยั้นคะยอเขาให้เป็นไปในตามที่เราต้องการได้ นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเราจะตัดสินใจตัวเราเองนี่แหละนะคะ ว่าเราจะยุติดีไหม เราจะหยุดดีไหมนะคะ วันนี้เรามาดูกันอีก3ใบ <coughs> High Priestess ตอนนี้เราเริ่มเกิดความน้อยใจ จากแรกๆเราก็ยังมีความพยายามใส่ใจเขาอยู่ ส่งข้อความไปหาเขาอยู่ แต่ในตอนนี้เราเริ่มแล้ว เราเริ่มรู้สึกท้อ เราเริ่มรู้สึกเหนื่อย เราเริ่มรู้สึกน้อยใจ เริ่มอยากจะนิ่งลงบ้างแล้วนะคะ ลองที่จะไม่ส่งข้อความไป ได้ไพ่ควีนเหรียญ นะคะ กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้ไพ่ Hermit นะคะ ถ้าเรานิ่งเขาก็จะนิ่งเงียบหายไปเลยด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในการที่เราทักทายไป ในการที่เราพยายาม ในการแสดงความรู้สึกกับเขานะคะ ทุกข้อความที่ส่งไปในตอนนี้แทบจะไม่ได้มีผลอะไรต่อความรู้สึกของเขาเลย ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ไม่ได้ทำให้เขามีความรู้สึกดีขึ้นอะไรกับเราเลย ตรงกันข้าม นะคะ มีแต่จะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ มีแต่ความนิ่ง มีแต่ความเฉยชาจากเขา นะคะเขาตีมึนกับเรามากในตอนนี้ ถ้าเราหยุดทักเขาก็จะหยุดคุยกับเราด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าเราจะทักไปเขาก็ไม่ได้อยากจะคุยกับเราอยู่แล้วในตอนนี้นะคะ สุดท้ายแล้วเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายถอยและก็ยอม ที่จะตัดใจออกมาค่ะ